โอ้ยจะเขาสิหายก็หายว่ากันอย่างเขายังยัง
แล้วมันมาหายกันช่างมาแล้วมันไปแล้ว
เอาเรียบเงี้ยวๆอะไร
จะมีไกด์นำกลุ่ม อันนี้ทางขึ้นถ้ำนาคานะคะ เรากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะขึ้นถ้ำนะคะ นี่เป็น
รถโหลดแล้วล่ะหิว
ปานนั้นอันกระจังกระจังวิ่งจอย ไม่กูก็เข้าใจว่าวันนี้วันหยุดฉันก็เข้าใจว่าวันนี้วันหยุดแต่มันเลื่อนไงโอ้ยหยุดหลาย
นี่มันทำงาน
นึกว่ามันเลื่อนออกมาแล้ว
ไอ้น้ำค้างเริ่มงานนี้
แผนที่ท่องเที่ยวอำเภอ บึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ
ไม่มีฮะมี
นี่นะคะ สูงสุดแล้วค่ะ เท่าไหร่นะพ่อ
60
60 คนละ20 บาทใช่ปะ
ใช่
แล้วว่าสองเหรอ ไอตัวสองใบ
นี่จะเป็นประกันอุบัติเหตุ
ครับ
ก็ตั๋วเข้าชมอุทยาน เก็บไว้ดีๆนะครับตั๋วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่
อะไรนะประกัน
เงิน5 บาท
ประกันอุบัติเหตุ10 บาท
อ๋อประกันอุบัติเหตุ10 บาท
ใช้ได้7 วัน
ใช้ได้7 วัน
อ๋อ
เติมน้ำไปอย่างน้อยก็2 ขวดนะครับ
ไม่ได้เจ็บ อะไรนะ มัดจำค่า
ค่าประกันค่าขยะค่ะ ก็ให้ไกด์ดูแลเอาจ้ะให้อาสาดูแลค่ะ งอมันงอได้ปกติไหมคะงอ
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยใช่ไหมมัน พยายามเนาะค่ะเวลาเดิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องยกขาขึ้น
โอ้ หลายปีแล้วค่ะพี่ <laughs> ไม่หายสักที
<laughs> ไม่หายใช่ไหมคะ
เขาจะปวดเรื่อยๆถ้าอากาศแบบเนี้ย
โชคดีแล้ววันนี้ไม่ร้อนเนาะ
จ้าวันนี้อากาศจะเย็นเย็นเย็นกว่าเมื่อวานนิดนึง ถ้าฝนตก ใช่แล้วฝนมันลงแบบปล่อยๆด้วยค่ะนิดนึง
ใหม่ๆก็พิกัด
จะถ่ายไหมคะกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติถ้ำนาคา
เจอแล้วหินรูปเต่า แต่ถ้าแบบว่าในอีกมิติหนึ่งก็อาจจะแบบ มีที่มาที่ไปใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
หินรูปเต่า
ค่ะแต่ไปฝั่งโน้นก็จะเหมือนมากค่ะศีรษะนะคะระวังบางคนแบบเดินลืมอะ นึกว่ามันไม่สูงอย่างเงี้ยค่ะชน
อุโมงค์เต่า
ใช่ค่ะอุโมงค์เต่านะคะ อ่ะหันหลังมองค่ะทีนี้
อืม
โอ้มีตาด้วย
<laughs> ตาให้ด้วยค่ะ
<laughs> อันนี้ตาเต่า ก็เหมือน โอ้เหมือนอะ
ถ่ายรูปไหมคะเดี๋ยวจะถ่ายให้มาค่ะ
มา อะไรขึ้น
ดีนะ ไม่ทิ้งกันไกล
อ๋อใช่ค่ะ
ทำไมไกด์ไปไหน
ไปออกตั๋ว
เราไปเอาตั๋วค่ะ
อ๋อเหรอ ลืมตั๋ว
ใช่ค่ะตั๋วอยู่กับ น้องผู้หญิง
เอ้เรา ถ้ำนาคีนี่คนละฝั่งเลยใช่ไหม
ค่ะคนละฝั่งกันค่ะ
อืมก็ไปเที่ยว
ฝั่งนาคานี่จะอยู่บึงกาฬนาคีจะอยู่นครพนมค่ะ
อ่ามา
อ๋อ
แต่ว่าห่างกันไหมไม่ห่างนะคะ 12 กิโลเอง
หลายจังหวัด <laughs>
เหรอ
อ่า
อ๋อใกล้กันใช่ไหม
จริงๆถ้าข้ามไปตรงๆอาจจะใกล้กว่า
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ได้ไกลมากนิดเดียวเอง
เนี่ย เนาะมาสละเสื้อแล้วนะ
ดีนะไม่เอา
หืม
A ถึง E จะเรียกว่าผาตากเสื้อนะคะเพราะตอนขึ้นหนาว
อ๋อมีคน ฮะ
อ๋อฝาตากเสื้อ
<laughs> ตอนขาขึ้นก็ฝากไว้ก่อนแต่ตอนลงค่อยลงมาเอา
อ๋อเหรอ
จ้า
ใช่ไหม
มีเมื่อกี้ก็มีฝากถึง
ค่ะ
หงอนของพญานาคนะคะ ขอพรกับพ่อปู่
เรามีโอกาสไปสักครั้ง
ค่ะได้
เขาก็มีไกด์อย่างนี้แหละ
อ๋อค่ะ
ไม่ไกลเท่าไหร่
อันนี้เป็นหินเหมือนหัวปลานะคะ ซ้ายมือ ส่วนขวามือนั่นเป็นแบบ
เขาเรียกหัวบริวาร
บริวารของพ่อปู่ใช่ไหม
บริวาร ใช่ค่ะขวามือนะ
อ๋อเป็นหัวบริวารของพ่อปู่
ภาษาโลกแม่เขาจะ
อ๋อ โอ้เหมือนจริงๆด้วย โอ้ใช่เลยใช่เลย
ชาวบ้านก็
เหมือนมากเลย
ขึ้นมา เขาก็เก็บของที่กลัว
อันนี้คือหัวปลา
อันนี้ก็จุดหนึ่งครับที่เดินไปเดินมาแล้วเห็นคล้ายๆกับหัวอะไรสักอย่างก็ให้ไปถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไก่เพิ่นดูแลดีนะคะนะก็เลย
อันนี้คือหัวบริวาร
ใช่ค่ะ
จ้ะให้แม่ไปก่อน
ไป พักก่อนไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
ตรงเนี้ยด้านหน้ามันจะขึ้นยาก
นั่งก่อนน้อง
ได้ค่ะได้ จ้ะได้สบายสบายค่ะ
เขาเป้เยอะหรือเยอะดูท่าทางจะหนักอยู่ <laughs> จะพยายามไม่กินน้ำเยอะกลัวฉี่ไม่ใช่หรอก ฉี่แล้วหาที่ฉี่ยากอายเขา ฉี่ในป่าก็บาปอีก ใช่ไหม เออ
เดี๋ยวไปเจอกันผลอยู่ข้างบนรู้ละจ้ะ
น้องนั่งเหอะ
ไม่เป็นไรหนูน่ะได้สบายสบายค่ะ
เหนื่อยนะ นั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆ โอ้เป็นเกล็ดเลยอะ โอ้โห เหมือนมากเหมือนมาก แล้วดูสิ เห็นแล้วขนลุกจริงนะเนี่ย โอ้มีหลุมด้วย
ระวังร่องนะคะ
โอ้โห อันนี้เป็นบริวารหรือเปล่าคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆลำตัวค่ะ
อ๋อลำตัวเหรอ
ใช่จ้า
อืม
แต่ว่าถ้าแบบลำตัวชัดเจนจริงๆก็จะอยู่ด้านบน
มีชุดเรานี่มั้งที่เยอะกว่าเขาว่า10 คน
10 คน 11 10 คน 10 คน
มีชุดเราเนี่ยมั้งที่เยอะกว่าเขาอะ
เยอะที่ชุดคุมทั้งสองคน
ชุดเขาไป4 คน5 คนเรา
ดื้อทั้งนั้นเลย
สองน้องจนมากก็จะสองค่ะ
ไม่เยอะกรุ๊ปไม่เยอะ
ของเรานี่
มาถึงหนึ่งคนต่อสองคนหรือสามคน
พอไปอย่างนี้ว่าเหนื่อยนะแต่พอขึ้นไปข้างบนแล้วโอ้โห ลงมานี่ดูแต่ละคนสดชื่น
ตอนขึ้นก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ทำอย่าง
<laughs>
นี่คือชั้นจี
โอ้โหวัยรุ่น
ว้าว วิ่งแบบปลิวลมเลย วิ่งปลิวลมเลย
จิบจิบใช่ไหมลูก ใช่ไหมจิบจิบใช่ไหม
ผม ผมน่ารักด้วย
จิบจิบใช่ไหม เอาไป
ไกด์หอบไหมเนี่ย <laughs> ไปลุย อุ้ยนี่มีเกล็ดแล้วเนี่ย ใช่ไหมเกล็ดเนี่ย ว้าว
ตรงนี้จะเป็นเหมือนกำแพงนะคะ
โอ้กำแพง
ถ่ายได้ค่ะ
มันจะเสมอกันหมดแล้ว ที่เรามา
อยู่ชั้นจี โอ้มีถ้ำด้วยอ่ะ
นั่งดีๆนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในอีกได้ไหมคะ นั่งหมิ่นเกินไปไหมลูก
อันนี้เป็นกำแพงใช่ไหม กำแพงเข้าสู่เมือง
สาม
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ หินดอกเห็ด
ใช่
โอ้ก็สวยอยู่ค่ะ สวย สวยค่ะ สวย มีไอ้อะไรนะ คล้ายๆใบโพแห้ง
อันนั้นจะเป็นเฟิร์นบัวค่ะ
ๆสวยนะแบบว่าเหมือนกับ คนติดไว้เลยนะ
ใช่ค่ะถ้าช่วงหน้าฝนเขาก็จะเขียวค่ะ
เหรอ
จ้ะ
เหมือนกับใบโพห้อยตองแต่งตองแต่งอ๋อผาหนุมาน อ๋อเห็นยังเห็นลิงยัง อันนั้นตา ที่มีไม้ห้อยมาเนี่ยคือลูกตาลิงใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ๋ออันนี้คือปลายจมูกตรงนี้
มายืนตรงนี้ก็ได้นะคะมันจะได้เห็นชัด
อ๋อ
จุดนี้ก็จะเรียกว่าผาหนุมานนะคะ เพราะว่าหน้าด้านล่างนี่จะเป็นลำคอนะคะ จะเป็นคางแล้วก็เป็นหน้าขึ้นเลยค่ะ
ข้าง อันนี้เป็นจมูก
ใช่ค่ะถูกต้อง
อันนั้นเป็นตา เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ค่ะ แล้วเข้าไปอยู่ช่องข้างในเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เดินมาดูจ้า
เหรอ
ขึ้นไปอีกหน่อย
หินหนีบหินหนีบ อันนี้ก็สวย
เราจะถ่ายรูปให้นะ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
กล้องแม่แล้วนะ
หืม นี่แสดงถ้ามาหน้าฝนจะสวยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าหน้าฝนก็จะสวยมากค่ะ
จะมีไอ้ต้นไม้แบบเขียวๆตามหินน่ะ บางช่วงบันไดจะมีสองข้าง นี่ละ
เย็นไหมคะหินเย็นไหมเย็นหินมันจะเย็นนะคะ
รูปทรงหินเขาแปลกเลยนะเนี่ย มีชื่อไหมคะเนี่ย
ตรงนี้จะไม่มีชื่อนะคะ แต่ว่าถ้าช่องตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกว่าช่องแอร์เพราะลมเขาจะ
อ๋อช่องแอร์
ใช่ตรงนี้ลมเขาจะโกรกผ่านตรงนั้นพอดีค่ะ
โอ้ช่องแอร์
ใช่ก็เลยจะแบบเย็นนิดนึง
ถ่ายตรงนี้ก่อน สาวไปนั่ง
ช่องแอร์
จับไม้ดีนะลูก
นี่ก็เริ่มเห็นเป็นลายพญานาคแล้วเนาะ
1 2 3
ดีๆนะลูกดีๆนะลูก
ระวังนะระวัง
1 2 3
นั่งนั่ง นั่งหรือยืน
นั่งบนก้อนหินดีกว่า
นั่งแหละ
อ๋อย้อนแสง
สูงเหลือเกิน
นั่นแหละ
ย้อนแสงหน่อย
ย้อน
หนึ่งสอง
โอ
หนึ่งย้อน
้ นี่เขาเรียกว่าบันไดแดง
ใช่ค่ะบันไดแดง
มุมนี้ก็สวย โชคดีที่ได้เกิดเป็นคนที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
คู่กับตำนาน ถ่ายไหม ไม่ถ่ายเหรอ
ไปดิ
นกอ้วนมาทางนี้แหละ
นกอะไรเอ่ย
ผู้เดียวปะ
นกอะไรเอ่ย
ไม่บินด้วยนะกระโดดเนาะ
กระโดดเอา
มีปีกไว้ทำลายเนี่ยฮะ
น้ำหนักเบาไหว
อันนี้เป็นศาลาพัก เขาเรียกว่าจุดไอ
เดี๋ยวเอาขนมปังกิน
หิวแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
ครบปีแล้วนะ
อืม
ครบปีแล้วนะ
ครบปีแล้วยังไง
ครบปีแล้วนะที่ขึ้นเหมือนกัน
โอ้ครบปีแล้วใช่ไหม
ครบปีแล้วนะ
มาครับพี่แหละนะคะ เดี๋ยวตอนขากลับเราจะมาบรรจบกับเส้นทางเก่าจุดนี้นะคะ เราจะเดินวน
วนไปทางนี้ ถ้ำหลวงปู่วัง 600 เมตร หัวนาคา 700 เมตร จุดเจ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่จุด J ค่ะ
4 point
ค่ะ อีก 400 เมตรค่ะ
สู้
ไปเหนือ
ถ้าเสมอเสมอนะจะไม่เหนื่อย
ก้าวยาวๆ พ่อไปฝึกทหารที่ค่ายธนรัตน์ ปืนหนักกว่านี้อีกเท่าตัว
อือหือ
ปืนหนึ่งกระบอก เดิน6 กิโล
ตอนนี้ลงเนินนิดนึงนะคะ
เขาสอนว่า ให้เดินก้าวละเมตร
อือหือ
มันจะได้ไม่เหนื่อย
ก้าวละเมตร
ก้าวยาว
แล้วก้าวเรามันจะถึงเมตรไหมเนี่ย
ๆลงลื่น
คนขายาวมันได้ คนขาสั้นมันก็ไม่ได้
เคยมีนะคะ น้องเขาตัวสูงประมาณ180นะคะ น้องเขา991อัตรา939ค่ะ
โอ้โหนี่ก็ปวดหัวเลย
อย่างนี้เดินด้วยไม่ได้แล้วล่ะ ต้องคนละทางกันแล้ว
น้องก็จะต้องได้หยุดรออะค่ะ น้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมเดินรอ
โอ้โห เกิดมาเป็นคนขาสั้น จะเหนื่อยกับคนขายาว เออถ้าอย่างเงี้ยค่อยชั่วหน่อย
ดีดีใช่ไหมคะ
ใช่
รวมคนหลายกองร้อย
ไม่ต้องเปลืองพลังงานมาก
หลายกองร้อย แล้วก็บอก ให้พัก1 ชั่วโมง ค่อยกลับ แต่เราก็ บอกหัวหน้ากองร้อยบอกเดี๋ยวขอไปเที่ยว ลงไปวิ่งเล่นปรากฏว่า <laughs> คำสั่งเปลี่ยนเว้ย เขาให้กลับก่อนอะ คนนักกองพันเนี่ยรอพ่อคนเดียว ไอ้หัวหน้ากองร้อยวิ่งมา พี่ช้ำน้อย ตะโกน
หาย
ตาเลือกเลย
เมื่อกี้น้องบอกว่าชื่อไผ่อะไรนะลำเล็กๆอะ
ไผ่กระแสนค่ะ
ไผ่กระแสน
ใช่ค่ะ
โอเค ลืมไปละ อันนี้คือจุดเค
ใช่จ้ะ
อีก100 เมตร ซ้ายไปไหนครับ
ซ้ายนี่จะเป็นเส้นทางเก่าค่ะ ที่จะบอกว่ามันเป็นบันไดติดหน้าผาค่ะ
ถ้ำนาคาอีก300 เมตร หัวนาคาอีก1,200 เมตร เฮ้ย เฮ้ย
ทางลาบเปล่า1,200 เมตร
ฮะ แบบว่า หัวนาคา1,200 เมตร ถ้ำนาคา300 เมตร ที่เราเห็นที่ว่า โอ้มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะ
เราพนักงานเรามีคนไทย ถ่ายรูปเลย
อันนี้ถึงยอดยัง
ถึงยอดแล้วค่ะ เหลืออีก step หนึ่งค่ะ100 เมตรนะคะ ถึงหน้าถ้ำแล้วจ้ะ